เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมตะกี้กันแล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการสร้าง VPN นะครับที่อยู่หลัง Filewall นะครับ โดยปกติแล้วที่เราเห็นคลิปที่เขาสอนเราทำ VPN นะครับเขาจะนำเราเตอร์นะครับที่เราใช้เป็น VPN นะครับจะเป็นเราเตอร์ตัวหน้าสุดเลยนะครับ แต่สำหรับผมนะครับจะต้องทำพอร์ตส่งต่อนะครับลงมาที่ mikrotik นะครับที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ VPN อีกทีนึงนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านะครับ ผมก็พาเพื่อนๆไป สร้างพอร์ตส่งต่อกันแล้วนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อขยายบทความนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาสั้นๆเลยนะครับ VPN PPTP หลัง Filewall นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำการ config router ที่เป็นเราเตอร์ของ 3BB ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ config ในส่วนของ router mikrotik ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ VPN นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้เราไปที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ไปที่เราเตอร์ของ 3BB ก่อนนะครับ เข้าสู่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเราเตอร์ของ 3BB แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามวิธีการทำ Static IP เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ เพื่อขยายบทความกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างพอร์ตส่งต่อเลยนะครับ มาที่ port mapping นะครับ แล้วก็เลือก new ขึ้นมานะครับ เราก็จะสร้าง port mapping name ไว้นะครับ เป็น VPN ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เครื่อง host นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น IP ที่เป็นของเราเตอร์ mikrotik ของเรานะครับ หากเพื่อนๆนะครับ สงสัยการสร้างพอร์ตส่งต่อสำหรับคลิปตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ เพื่อขยายบทความนะครับ กด add ขึ้นมานะครับ เป็น add protocol นะครับ โปรโตคอลที่จะใช้นะครับก็จะเป็น TCP นะครับ ตรงนี้พอร์ตภายนอกนะครับ สำหรับทำ VPN PPTP นะครับสำหรับการทำ VPN นี้นะครับ จะมีพอร์ตของเขาที่เป็นพอร์ต standard ก็คือ 1723 นะครับ รับเข้ามาตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ ส่งต่อพอร์ตนะครับที่เป็น 1723 เช่นเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับไปพอร์ตเดิมเลยนะครับ ไม่ต้องทำการแปลงพอร์ตนะครับ เสร็จแล้วก็กด apply นะครับ สำหรับการสร้างพอร์ตส่งต่อในเราเตอร์ที่เป็น 3BB ก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดการในส่วนของเราเตอร์ที่เป็น mikrotik เพื่อทำเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เปิด Winbox ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ IP นะครับ IP ที่ผมรับมาจากเราเตอร์ 3BB นะครับ ก็เป็น 192.168.1.5 นะครับ แล้วก็ มาสร้าง VPN นะครับ ไปที่ PPP นะครับ แล้วก็ไปที่ PPTP Server นะครับ เลือก Enable Apply โอเคนะครับ หลังจากที่ Enable ในส่วนของ PPTP เสร็จแล้วนะครับ มาที่ Secret เลยนะครับ แล้วก็ Add ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับเราจะสร้างชื่อสำหรับผู้ใช้งานนะครับ ผมจะสร้างเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นเติ๊กกี้นะครับ password 1234 พอนะครับ เลือก service ที่จะใช้งานนะครับเป็น PPTP นะครับ แล้วก็ local address นี้นะครับ local address นี้คือ IP วงที่เราจะเข้าไปอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้สำหรับเครื่องนี้นะครับ เราได้ทำการแจก IP นะครับที่เป็นวง 10.10.10 นะครับ มาดูที่ DHCP server นะครับ สำหรับวงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าผมจะมี TrueNAS อยู่นะครับ ซึ่งเป็นวง 10.10.10 นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ local address นะครับที่มี gateway เดียวกันกับตรงนี้นะครับ อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้นะครับ เราจะใส่ให้เป็น IP วงเดียวกันนะครับ Local เป็น 10.10.10.3 นะครับ ตรงนี้ local address เวลามีการ VPN เข้ามานะครับ เจ้า local นี้จะไปจองพื้นที่ IP นะครับ เพื่อมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ต่อมา remote address นะครับ เครื่องที่เราทำการ remote เข้ามา เขาจะได้ IP อะไรนะครับ จองให้เขาด้วยนะครับ ให้เป็นจุด4นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างรีโมทกับ local นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด apply นะครับ กดโอเคนะครับ ตอนนี้ในส่วนของ Secret ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาในส่วนของ Firewall ต่อนะครับ IP Firewall นะครับ มาเลือกที่ Filter Rule นะครับ กดบวกขึ้นมาได้เลยนะครับ Chain นะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Input นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่โปรโตคอลนะครับ เลือกเป็น TCP นะครับ แล้วก็พอร์ตที่ใช้งานนะครับเป็น 1723 นะครับ แบบนี้นะครับ ในส่วนของ interface นะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับว่า ใช้รับขาอินเทอร์เน็ตมาที่ขาไหนนะครับ ซึ่งสำหรับผมนะครับ ผมรับมาที่ขา Ether 1นะครับ ตรงนี้นะครับ Ether 1รับอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับ ส่วน Ether 2นี้นะครับ มันจะอยู่ใน bridge ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปการสร้าง bridge แจก IP พวกนี้ผมจะไม่ได้สอนนะครับ ให้เพื่อนรู้แค่ว่าตรงนี้เรารับอินเทอร์เน็ตมาที่ขาไหนหรือว่า bridge ไหนก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อมานะครับในการ Action ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ Accept นะครับ เสร็จแล้วกด Apply นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เรามาดูที่ Firewall Rule ของเรานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการสร้าง VPN นะครับ ที่เป็น PPTP นะครับ เป็นพอร์ตส่งต่อมายังเราเตอร์ที่อยู่หลัง Firewall เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าใช้งานกันดูก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องที่อยู่ใน network เดียวกันก่อนนะครับ ทดสอบใช้ network เดียวกันก่อนก็ ดู IP เช็คของผมนะครับ IP หน้าบ้านนะครับ ผมได้ IP นี้นะครับ ตรงนี้มีคนสงสัยว่าทำไมไม่ปิด IP นะครับ ก็คือมันเป็น Dynamic IP นะครับ เดี๋ยวผมสอนคลิปนี้เสร็จ ผมก็ปิดเปิดเราเตอร์ เดี๋ยว IP ตรงนี้มันก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ Copy ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำการสร้าง VPN ในส่วนของ Windows นะครับ ไปที่Start นะครับ ตั้งค่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ Network Internet นะครับ แล้วก็มาที่ VPN นะครับ บวก add ตรงนี้นะครับเป็น Windows Built-in นะครับ แล้วก็ Connect Name ตรงนี้นะครับVPN เราจะให้ชื่ออะไรเราก็ตั้งไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Server Name ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะใส่เป็น IP ก็ได้หรือว่าจะใส่ DDNS ของเราก็ได้นะครับ เอาที่เราสะดวกนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าการใส่ DNS พวกนี้ทำอย่างไรนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสก็จะมาสอนเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับVPN Type ตรงนี้นะครับ ทำการเปลี่ยนเป็น point to point นะครับ Protocol PPTP เลือกที่ username and password นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ username ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับที่เราไปสร้างไว้ใน Secret นั่นเองนะครับ Secret ที่เป็น user ผมก็สร้างเป็นเติ๊กกี้นะครับ แล้วก็ password เป็น 1234 เสร็จแล้วกด save เมื่อเรากด save แล้วนะครับ เราจะได้ตัว VPN ขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถดูตรงที่การ์ดแลนของเราก็ได้นะครับ เปิดขึ้นมา มันจะเป็น VPN ตัวเดียวกันเลยนะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อทำการ Connect นะครับ ตอนนี้สังเกตว่าผมใช้ สังเกตว่าตอนนี้ผมใช้ VPN นะครับที่อยู่ใน network เดียวกับเราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบใช้ VPN ต่าง network นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ IP address ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน network นะครับจากท้าย 106 นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับ ที่จะทำการ VPN เข้าไปนะครับ ที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู IP ของเรากันนะครับ IP เช็คนะครับ เมื่อกี้ท้าย IP ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ มันจะเป็น IP 106 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ VPN เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Windows 11 เนี่ยนะครับทำการ VPN เดี๋ยวเราไปสร้าง VPN ขึ้นก่อนนะครับ Setting แล้วก็ไป VPN Network and Internet นะครับ VPN นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลบไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นของเก่านะครับ เลือก Add VPN ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็สร้าง VPN นะครับ สั้นๆพอ แล้วก็ใส่ที่อยู่นะครับ IP นะครับ เมื่อกี้ IP อะไร ลืมไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนะครับ IP เป็น 49.48 ท้าย 106 นะครับ Copy ไปนะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่า อันนี้นะครับเป็น IP หน้าบ้านเมื่อกี้นะครับ ที่ได้ทำการเปิด VPN นั่นเองนะครับ เลือก Type นะครับ ก็เป็น point to point protocol TCP นะครับ แล้วก็ username นะครับ Turkey แล้วก็ password 1234 นะครับ กด save เสร็จแล้วเราก็เลือก connect เหมือนเดิมเลยนะครับ VPN connect ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมลืมไปว่าเมื่อกี้ผมกดเปิด VPN อีกตัวหนึ่งไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ในส่วนของ VPN ตัวเมื่อกี้ก่อนนะครับ ตรงนี้มันเปิดอยู่นะครับ มันก็เลยทำให้มันจะไปแย่ง IP กันเมื่อกี้นะครับ มันก็เลย connect ไม่ได้นั่นเองนะครับ disconnect ทิ้งไปก่อนนะครับ ตอนนี้ IP ว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ เครื่องของเรานะครับ เพื่อทำการเปิด VPN นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาทำการเปิด VPN นะครับ ตอนนี้นะครับ VPN นะครับที่อยู่ข้างนอกบ้านของเราได้ทำการ Connect เข้าไปในบ้านเราที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการสร้าง VPN ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมในการ จำแนกแบ่ง IP ให้ดีๆนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ ผมได้ทำการเปิด VPN ไว้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว เอาเครื่องนี้ที่เป็นนอกบ้าน VPN แทรกเข้าไปนะครับ จึงทำให้มันไปแย่ง IP กันนะครับ ก็เลยทำให้เข้าไม่ได้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ IP ที่เราได้รับนะครับ IP ที่เราได้รับนะครับ IP ที่บ้านที่ใช้ตอนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอีกบ้านหนึ่งนะครับ จะได้ 192.168.1.18 นะครับ อันนี้ไม่ใช่ที่บ้านผมเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้IP ที่เป็น VPN นะครับ ตรงนี้จะเป็น 10.10.10 นะครับ ที่เป็นวงเดียวกับเครื่องที่เป็น Server to Net Core นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าใช้งาน to Net Core กันดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้าไปอยู่ใน Network ที่เราได้ทำการสร้าง VPN เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นVPN นะครับ Connect อยู่นะครับ หากใครสังเกตดูดีๆนะครับ เราจะเห็นไอ้ที่สีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปกุญแจนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้าง VPN นะครับ ที่อยู่หลัง Firewall ของเรานะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากกดถูกใจเพื่อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ